สวัสดีนะครับท่านผู้ชม นะครับในวันนี้ก็จะมาเล่นเกมสระว่ายน้ำอีกรอบหนึ่งตอนนี้ อี พี เท่าไหร่แล้วเออโคตรงงเลย เออ อี พี คิดก่อน อี พี สี่ ใช่หรือเปล่าหรือผมลองไปเช็คดูก่อน ดูซิ ครบหนึ่งสองสาม โอเคสามถูกต้องแล้วถ้าถูกต้องก็คือถูกต้องเลยนะ คนจะลาออก จากยูทูบเบอร์ อุ้ย โอเคเกือบสูง เออ โอ้ย เอาล่ะไหนๆมาแล้ว โอเค เอ้ยเอาล่ะได้เวลาหาไปแล้วฉันยังเธอของไทย ขึ้นเปอร์เซ็นต์เอ้ยอือหือเอา เออ กดค้างไว้ เอาเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ no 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 เออไม่ใช่ละ ดูรอบๆอืม โอเคให้ถึงตรงนี้ โอเค โอ้ อืม อ้ายไม่ได้ โอเค ไอ้ตกใจ เฮ้ยจับค้างไว้เนอะ อ่ามาถึงนี่แล้วเออสปอนบ๊อบ นี่ โอเค อ่าสปอนบ๊อบให้เข้า เอาตรงกลางนะ เอ้ยโอ้โห ตายหาตายหง เอ้ยเออ โอเค ห้ามห้ามเออเกือบเลยเฮ้ยเกือบซวยเว้ย โอเค อืม เดี๋ยวผมลอง โอเค เสียงได้ฟังแล้ว มีแสงเลยเนาะ อ่า อ่า ได้แล้วนี่ฮะ ไปเติมก่อน โอเค อ่า ยังไงก็เลือกได้มาแล้ว อ่า ไอ้เหี้ยแม่งจมน้ำ เออ เอาล่ะ เอาใหม่ เอาล่ะ ได้เวลามาถึงข้างบนแล้ว โอเค โอ้ยไม่เอา เฮ้ย ไปที่เดิม ว้ายไม่เอาลุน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  อ๋อ โอ้ เกือบ อ่า โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอเค อ๋อ โอเค ก็จะถึงอะ ว่าพอพอพอ อ๋อ เปื้อโอ้ยกระโดดอะไรตรงเนี้ยเออ โอเค เอาล่ะ ได้เวลา โอเค นี่ก็ด้วย อ่า ได้มาแล้ว เออ โอเค แล้วก็ เอ้ย มันถืออยู่ โอเค อืม โอเค ไปยิงใครดีเนาะ อืม เสร็จกูแน่ฮ่าฮ่า ลินดีต้อนรับอืม ก่อนนะกี่แวบแวบ อืม โอเค แล้วก็มา โอ้โห อย่างระยะไกลสามสิบชั่วโมงเลยนะเนี่ย โอ้โห ไกลไหมวะ อ้ายเกือบ เกือบซวยกู เกือบซวยเว้ย โอเค อยากเป็นป้าต้อย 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 <coughs> เอาละ อืม อ่าไปต่อก่อน โอเคเดี๋ยวผมมองมองดูรถก่อน ตอนนี้เวลาหก หกโมงห้า ห้าสิบเอ็ดนาทีนะครับ เดี๋ยวจะมืดแล้วเนี่ย จริงๆ ไม่ได้พูดเล่น นะ นะลองดูเวลานี่ นี่ นี่ ดูเวลา เนี่ยแค่นี้ก็ว่าไปอย่างนั้นนี่แหละ เออ เฮ้ย มองรถ มองรถ ดีกว่าเนาะ เออ ว่าใช้ใช้มือถือผม ผมใช้เอาใช้มือถือผมค้าง เสียบเสียบปุ่มแป้นพิมพ์ค้างเงี้ยมันก็จะ จะไปฉี่ไปเยี่ยวอะไร อย่างสูงที่สุดในโลก ประมาณเกือบครึ่งครึ่งนาทีเลยอ่ะ อือหือเนี่ยผ่านมาสองนาทีแล้ว โอ้ยเมื่อยมือเกิน โอ้ยไม่ใช่แล้วอืม ใช้โทรศัพท์ผมทับไว้ เอาหลอด ไว้ ใช้ใช้หลอด อืม อย่างสูงที่สุดในโลก โอ้ ผ่านมาสามนาที เฮ้ยง่วงนอน อืม ผ่านมา ก็เลยสงสัยได้ที่จะ น่ะ มาดู ไอ้ตรงหน้าที่ผมเนี่ยน่ะ เห็นไหมน่ะ ไอ้ตรงเนี้ยนะครับ ไป ไปต่อเดี๋ยว เดี๋ยวก็ยังไม่ทัน <laughs> ทำไมถึงพอเธอมันง่าย โอ้ยรถอือหือ รถกำลังขับวิ่งผ่านไปผ่านมานะครับวันนี้เฉาก๊วยชากลางลาว รถเดินผ่านไปผ่านมา <laughs> โอเค อุ้ยผ่านมาสี่นาทีแล้วเหลืออีกห้านาที ผ่านมาอีกสี่แล้วอีกห้าเลยนะห้าแล้วเนี่ย โอเคใกล้จะถึงแล้วสิ้นสุดแล้ว สิ้นสุดแล้วนะจ๊ะ นะคะ สิ้นสุดแล้วนะคะอุ้ยโห อ้อหนอ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวไปถึงที่ชาวเกาะ ด้านล่างก็คือ มุมมอง อุ้ยอากาศร้อนๆกินเฉาก๊วยชากังลาว ไปทางนี้ก็ได้อีกปังหา เก็บมาเป็นเชื้อไฟหากนั้นไม่ลงสู่ทางจะไปแสนไกล ทำไมถึงพอเธอมันง่าย โอเค เอาไอ้จมดิน เอาเอ้ยด้านด้านบน เออด้านบนมันยังยังบอ โอ้ย เออทำไมถึงบอกเธอมันง่ายใจบอกที่เราที่ไหน ไปต่อเด้อเด้อชิมาเสมอไปหาเจ้า นี่ นี่ตรงนี้ โอ้ยถึงเป็นชาติไม่ถึงเป็นชาติแล้วนะ เคนี่ โอ้ยมือเป็นเปื่อยอ้าย เออเอ้ยมือเป็นเปื่อยโอ้ย เอา อ่าได้แล้วได้แล้วฮะ นี่ได้แล้วเออ โอ้ยถึงไม่ถึงเป็นชาติแล้วก็ตายสิ เออโอ้ยไปอาบน้ำหาตังกินข้าว ไกลและไกลกือ โอ้ยหลงหลงหลง หลง อย่าหลง เออหลงว่ะหลง เออเพราะว่าตก ถึงแล้ว เอาโคตรไกล ไกลที่สุด โอเค เอาละถึงแล้วไปเล่นไปเล่นว่ายน้ำดีกว่า อ่า เดี๋ยวผมขออนุญาตรับสายก่อนนะครับเอาละ ผึ่งพึ่งไปได้ไปได้รับสายแม่ ว้ายอุ้ยอ่ะใครสำหรับชอบคลิปนี้ครับอ้าว พูดเล่นฮ่าพูดเล่นนะครับ ปะเอาใหม่ละกัน ปะ เอาใหม่ เอาใหม่ อืม เออเอาใหม่เนาะ ตอนนี้อยู่ที่ไหนวะเนี่ยเอออยู่ที่อ้ายไม่เอาแล้วเออเอ้ยไม่เอา ตา เตือกโอเค นี่อยู่เล่นว่ายน้ำดีกว่าเล่นว่ายน้ำไปแทน เอาละเนาะได้เวลา ไปทะ ขอเงินภาษีของเพื่อประชาชน เอาล่ะ นี่ เอาผิดทางกดผิด นี่นะครับ นี่ ดู เขนเล่นว่ายดีกว่า โอ้ย โอ้โห โอ้ย เล่นว่ายน้ำ โอเค เล่นบอลดีกว่าเนอะเออโอเค อ๋อ เป็นทำเป็นแบบเป็นปลาฉลามอะเอ้ย ปลาฉลาม อ๋อ โอเค เติมลูกบอลไปในน้ำแล้ว เอาละ นี่ฟุย
เวลาของคุณใกล้จะหมดแล้วกรุณาเติมเงินด้วยค่ะ
เฮลฟูนะครับ อ่ะใครสำหรับ ไอเห็นน้องฟินเดอร์ควายเดอ อืม เอาพอ นี่โซนี่เฮนโซนิดฮอโลฟินฮอโลควาย วันทูชีเช่นกับอะไรวะวิญญาณหรือว่าเออ เออ น่าจะเป็นควายหรือเปล่านี่ อืม เคคีต้าลองเล่นคีย์บอร์ดได้ลองเล่นคีย์บอร์ดใช้ใช้คีย์บอร์ดได้เลย เคนั่งได้นั่งได้ เอ้ย เอาล่ะย่ำน้ำย่ำย่ำย่ำเล่นย่ำ เอ้ยขึ้นด้านบนก่อนไอ้เหี้ยกูตัวเตี้ยว อืมบันไดอย่างเล็กเล็ก เอา เอ้ยสบายเหลือเกิน ขอนแก่น โอเคไอ้ตรงนี้มันเล่นได้หรือเปล่าเนอะ โอ้ย อืม ควยโดนล่อง ไม่รู้เรื่องเลยแฟนมึงคอพับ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  แฟนมึงควายพับ แฟนมึงควายพับ โอเค โอ้ยสูง ในบอกว่าสูงที่สุดในโลกเว้ย โอเค ค่อยๆนะคะโอ้ ว้าย โอเคคนไทยยังไงก็ทำได้เอ้ยยากยาก ยากที่ผายเลยนะเนี่ยโอ้ เออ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  ว้ายตกตะลือตกบ้านเว้ย อ่า อ่า อ่าเล่นสนุกสนานโอ้ยตัวปิวว้า ตีนลอยฟ้าหึงสนุกสบาย เอาล่ะเออสนุกสบายเลยเนอะเนียงไม่รู้รันใหญ่ไม่รู้เสื่องใจ ฮา เก็บทรงไม่ค่อยอยู่ ปีกไก่ทอดปีกไก่ทอดทดดอกและปลาโลมี่ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกโบโรน่าทาโก้ เอาล่ะใครสำหรับชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณกันด้วยนะครับ